สวัสดีครับผม อยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม อ๋อ คราวที่แล้วลงคลิปสั้นเรื่องไส้เดือนฝอยที่เราบอกว่าเราให้ปรับปรุง พื้นที่
อืม
โดยที่ไม่ต้องไป อ่าเอายาเยอะอะไรมาใส่ทั้งนั้นนะเวลาเป็นไส้เดือนฝอยไปรากปมนะ แปลงเนี้ยเนี่ยต้อมต้อมอยู่ในแปลงพามาดูกันในแปลงนั่นแหละว่าที่เนี้ยแม่งเป็นเป็นพันต้นอะ
อืม
แล้วตอนนี้หายแล้ว โดยที่เราไม่ใช้ยา ฆ่าแมลง ไม่ใช้ยากันเชื้อรา เราใช้แค่การปรับสภาพดินสภาพแวดล้อม แล้วก็ปรับการให้น้ำ เดี๋ยวมาดูกันเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไปด้วยครับ แปลงเนี้ยวางขนายท่าม่วงกาญจนบุรี พี่ๆเห็นเป็นประจำแหละก่อนหน้าที่เราจะเข้ามาเนี่ย เราวิเคราะห์ไม่ขาดจนอาจารย์มาเจอตอนที่
อืม
อาจารย์ตีมาเนาะเดี๋ยวต้องขออนุญาต ขยับกล้องนิด
ถ้าฝั่งนู้นไม่ค่อยชัดฝั่งนี้ชัด
กล้องนะ
ฝั่งฝั่งนู้นนะหัวร่องอ่ะมันจะดีแล้วท้ายร่องมันเตี้ยท้ายร่องมันแช่น้ำ
อ่า อ่าคืออย่างนี้ลองเล่าให้ฟังก่อน แปลงเนี้ยก่อนหน้านี้เขาให้น้ำแบบ เหมือนเหมือนเหมือนทำนา
ปิบ
ปลูกฝรั่งแบบทำนาใช่ไหมสุก
<laughs> ใช่ครับ
มายืนฝั่งนี้ก็ได้ยังคุยด้วยกัน
เออผมอยู่หลังไมค์เอา
เขา เขาชอบน้ำเพราะว่าให้น้ำอุดมสมบูรณ์ไง
อ่าเขาต่อสปริงเกอร์ขึ้นข้างบน แล้วก็ให้น้ำวันวันหนึ่งนี่ครึ่งวัน
ครับ ครึ่งวัน ให้ตั้งแต่บ่ายจนห้าโมงเย็นละ
ประเด็นหลักก็คือน้ำในร่องมันเยอะแล้วน้ำมันอิ่มในดินมันตลอดเวลา
ดินนะมันอิ่มน้ำอยู่แล้ว แล้วที่เนี่ยค่อนข้างจะไปทางดินเหนียว อุ้มน้ำง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ไปให้น้ำเยอะอีก มาตอนแรกเนี่ยมันเหลืองแล้วขอบใบไหม้เนี่ยเป็นแบบนี้หมดเลยขอตัด เดี๋ยวให้ให้ให้ดูที่ใบก่อน อย่างเงี้ยเลยนะ เนี่ยอาการของไส้เดือนฝอยมันจะเริ่มจากขอบใบไหม้ต้นเหลืองๆแล้วก็แกนๆอ่า
ข้อที่สี่
ข้อทีๆขุดขึ้นมาเนี่ย อืม แหมจริงๆอยากขุดให้อย่างเลยแต่ตอนนี้มันดีขึ้นหมดแล้ว ตอนนี้เรารักษาจนเราช็อตยอดแล้วก็จะทำผลแล้ว ก็ดีขึ้นตามลำดับโดยที่ ไม่ต้องใช้ยาฆ่า ปกติเขาใช้อะไรฟิโฟนิลสตาร์เกิลจีโรยดิน
อืม
ตั้งแต่พี่เข้ามาพี่ให้ฉีดอะไรพวกนี้ไหมไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยให้ใส่
แค่สองอย่างโซคอนโรยหน้าดิน
ใช้แค่อ่า ใช้แค่สูตรแห้ง อ่าวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งสูตรน้ำของ พี ไอ เอ็ม อย่างเดียว แล้วก็ชีวพันธุ์บ้าง แต่หลักๆเลยคือการเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมของการให้น้ำนี่เนี่ย ครั้งแรกที่เข้ามาปุ๊บที่พี่สั่งครั้งแรกคือ
หยดน้ำเลย
หยุดน้ำงดน้ำเป็นเดือนนะครับกว่ามันจะโซกอ่ะ เพราะดินที่เนี่ยมันชุ่มจนแบบ ชุ่มแล้วชุ่มอีกชุ่มจน เกินชื้นเกินแฉะอีกอะเดินเนี่ยโซกหมดอะ แล้วเราก็โรยโซคอนหลังจากที่เราเปลี่ยนการให้น้ำเนาะแล้วตอนนี้ก็เป็นมินิมินิสปริงเกอร์ธรรมดาเองที่ใต้โคนต้น
ข้อมันจะสั้นมาก
อืม
แต่แต่ข้อหลังเนี่ยเริ่มยาวแล้ว
อ่า เนี่ยให้ให้ดูเปรียบเทียบไปดูที่ต้นดีกว่า อันนี้ของเดิม มันจะผิวมันเนี่ยจะ ตัวเนื้อกิ่งอ่ะมันจะแห้งๆแล้วข้อตาเนี่ยมันแค่นี้มันออกมาแล้วปึ๊ดแค่นั้นแต่พอหลังจากที่เรามาแก้ไขเนี่ยดูข้อตาใหม่นะ ดูข้อยอดใหม่นะ เริ่มยาวขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีนะปกติฝรั่งในเข่งเรา มันแทงข้อใหม่ทีมออกมาเป็น
เป็นนิ้วอะ
เป็นนิ้วเป็นแขนน่ะยังเขียวปีอยู่เลย อันนี้เริ่มดีขึ้นนะเดี๋ยวต้องพาไปดูที่ที่ต้นเลยดีกว่า มันมันอันไหนจะชัด เนี่ยอย่างนี้ก็เหมือนกัน
ซบข้างในเลยข้างหน้านี่มันดีขึ้นหมดแล้ว
เดี๋ยวเดินมันอาจจะสั่นๆหน่อย นะ ต้องพยายามจะ พาเดิน แป๊บหนึ่ง เปิดกันสั่นก่อน
จะดูประมาณนี้ก็ได้เนี่ยของมันก็ต้นชุดเดียวกันใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยต้น กับสีของต้นน่ะผิดกันเลย
เนี่ยดูดูฝั่งเนี้ย ดูสีต้นดูความแก่ของกิ่งอะ
อืม
ดูสีความแก่ของลำต้นนะ อันที่เป็น รากปมเยอะๆในต้นมันจะเหมือนเข้าแก่ๆเงี้ยเห็นปะซีดซีดๆแล้วก็ไม่ค่อยลอกคราบเราเรียกลอกคราบ
ใช่ไม่ค่อยลอกคราบแล้วเดี๋ยวเราลองไปดู
อ่ะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่ฟื้น นะที่ฟื้นมันจะสีน้ำตาลแล้วก็ลอกคราบ
อ่า
เนี่ย อันนี้ดีขึ้นฮะ
ถึงกิ่งแก่ยังไงอ่ะโคนเนี่ยกิ่งแก่ปัดอย่างเงี้ยมันก็ยังลอกไปเลยยังยังผัดเซลล์ผิวอยู่เลย
อ่า คือมัน ไอตัวเขาเรียกอะไรน้ำเลี้ยงเขาอะท่อน้ำเลี้ยงตัว อาจารย์สอนเขาที่แล้วจำไม่ได้โดนด่าเนี่ย
ใส่เล่มโฟเอ็ม
เออไซเลมโฟเอ็มอะพอมันตายมันก็จะ คราบมันก็จะถูก ขยายออกไปเรื่อยๆมันก็เป็นการลอกคราบแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเซลล์ใหม่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูต้นนี้กัน อันนี้เซลล์เซลล์เดิมใช่ไหมมันเป็นยอดเก่าใช่ไหม
อ่า
ข้อมันสั้นๆทีๆนะ
ข้อโคตรทีเลย
อ่าอันนี้ไม่เป็นไรปัญหาแต่เซลล์ใหม่เขาปรับปรุงแล้วดู
อืม นี่นี่นี่อ่านี่เห็นเห็นเลยเนี่ย
สองนิ้วอ่ะ
นะ
ข้อหนึ่งอ่ะ
ข้อเนี่ยความยาวข้อคือตรงนี้ อันนี้คือรากเดินดี
อืม
นะ ถ้ารากเดินไม่ดีมันจะเป็นอย่างเงี้ย
แล้ว
ข้อมันจะกระจิกกระจิก
อ่า
มันไปได้แค่นี้แล้วมันก็หยุด
เคาะใบด้าน
อ่า
ใบใหม่
ขอบใบไหม้
อ่าใบใหม่ยังด้านเลยใบอ่อนอ่ะ
อ่า เนี่ย ขอบใบเป็นเงี้ย หมดทั้งแปลงตอนแรกเราก็เอ๊ะ มันดินดินเป็นกรดไหมจริงๆก็ดินเป็นกรดด้วย
อืมยังมีกฎ
คือดินเป็นกรดให้น้ำแฉะเกินไปมันคือสภาวะที่ไส้เดือนฝอยแม่งชอบ
อืม
แล้วก็ เอาจริงนะ ไม่ต้องไปหาวิธีป้องกันหรอกไส้เดือนฝอยอ่ะ มันมีอยู่ทุกพื้นที่ตราบใดที่เรายัง ทำพื้นที่เราให้แฉะ ไม่ไม่คุมฟางห่มดินอินทรีย์วัตถุน้อยเดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็เป็นอีก เนี่ย อ่าเดี๋ยวดูดูยอดที่ออกใหม่ ตอนนี้เดินดีหมดละทั้งแปลงเอาไปดูร่องนู้นไหม เนี่ยนะอันนี้เราช็อต เราช็อตเอาดอกแล้วเราสะสมอาหารพอแล้วนะพอตัดปุ๊บ แทงเลย แทงลูกว่า
หายหมดอ่ะ
มาก็
แล้วดูช่อดอก
ช่อหนึ่งก็มีสามสามแง่งนะ
อ่า นะครับคือ ปรับพฤติกรรมคนปลูกด้วย ไม่ใช่ว่า ฝรั่ง ชอบน้ำก็ซัดน้ำ รดน้ำทิ้งครึ่งวัน ป้าโบเขาแตก เนี่ยขนาดว่า เราก็บำรุงได้ได้ยังแบบ ยังไม่ดีพอนะ นี่เดี๋ยวโคนต้นนี่เราต้องใส่ ฟื้นฟูดินเพิ่มแล้วก็คุมฟางห่มดิน ดินเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็ล้วนอยู่ อะไรอยู่เราเพิ่งจะ
แต่อินทรีย์วัตถุน้อยนะ
เอออินทรีย์วัตถุเริ่มหมด
เราเราเพิ่งจะคุมไปรอบแรก
อืม นี่เราเดี๋ยวเราต้องคุมเพิ่ม เนี่ยทุกต้นที่เมื่อก่อนมันเป็นข้อสั้นๆตอนนี้ เห็นไหม ออกช่อแล้วก็ติดดอก แล้วก็เนี่ยข้อ ข้อยืดข้อยาวอย่างเห็นได้ชัด ไม่เหมือนเดิมแล้วอันนี้คือบ่งบอกว่า รากเขากลับมาเดินได้ดี
อืม
พอตอนแรกไอ้รากปมเนี่ยไอ้ตัวรากปมเนี่ยนะพอมันไส้เดือนฝอยมันเข้าไปกินในรากปุ๊บรากตรงนั้นนะมันจะเป็นปมปูดเลย แล้วมันก็แตกแตกรากใหม่ไม่ได้
ถูกบล็อก
อืมแล้วรากมันสัมพันธ์กับยอด รากไม่เดินยอดมันก็หยุดอย่างเงี้ยแหละครับ พอรากไม่เดินยอดหยุด ตัวมันเองก็ดึงสารอาหารเข้าต้นไม่ได้ก็ทำให้ต้นแกนอย่างที่เราเห็นนะ ซีดๆจะตายก็ไม่ตายโตก็ไม่โตขอบใบไหม้เหลืองๆอ่ะพาไปดูตรงนู้นก่อนปิดคลิปไปดูทั้ง ทั้งแปลงที่เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นทั้งแปลงนะ ได้ไหมได้อาจารย์บอกเอง นี่อันเนี้ย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
นี่ยอดใหม่ ยอดใหม่ที่รอทำลูก กูให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมด
อืม
เป็นหมดอะ
มันดีขึ้นนะแต่ผมก็ยังมีภาพเก่าๆอยู่
อืม
ต้องรอเซลล์ใหม่
แล้วฝรั่งเป็นพืชที่ มันไม่มันไม่ซ่อมแซม
เออ
มันเอายอดใหม่เลย อ่าอย่างเงี้ย เราก็เพิ่งตัดแต่งไปเมื่อ สัปดาห์ก่อนนะสิบกว่าวัน
อืม
อันนี้ก็แทงแทงยอดใหม่แล้วจากของเดิมที่เป็นอย่างเงี้ยหมดเลย เห็นไหมขอบใบไหม้
แตกเร็วดี
ขอบใบไหม้
เชื่ออยู่
อาหารพอไง แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมเขามากขึ้นอ่ะแตกหมดเลยเนี่ย
แตก
มันไล่ตั้งแต่ข้อแรกขึ้นมาแล้ว
อืม
อ่า
เริ่ม
แตกเละเลย
เนี่ย สภาพที่เป็น ไส้เดือนฝอยหรือนิมาโทด
อืม
หรือรากปม ทั้งสวนนะครับ หาย หายเรียบร้อย แล้วก็ดีขึ้นด้วย แล้วก็ทำผลแล้วด้วยโหดปะล่ะ
อืม
อ่ะโหดปะล่ะ
เซลล์ใหม่หายแล้ว
อืม นะถ่ายให้ดูปิดคลิปตรงร่องนี้เลยกันร่องนี้เพิ่งตัดแต่งไปแล้วก็ยอดกำลังออก เนี่ยเนาะถ้าเข้าใจธรรมชาติเขาอะ โอ้ยยืนแล้วสูง ถ้าเข้าใจธรรมชาติเขานะ ไส้เดือนฝอยไม่ได้น่ากลัวแล้วก็ เอาจริงๆถ้ามันทำลายจนต้นมันไม่ไหวแล้วอะ ปลูกใหม่ ไวกว่าปลูกที่เดิมเลยก็ได้แต่เปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ให้น้ำจนแฉะ
อืม
เติมอินทรีย์วัตถุในดิน ที่ไม่ให้น้ำจนแฉะเพราะว่าถ้าให้น้ำจนแฉะออกซิเจนมันลงไม่ได้ เนี่ยแหละเป็นปัญหาทำให้พวกปรสิตที่ในกลุ่มที่มันไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ใช้งานออกซิเจนอะ แล้วมันทำมันเป็นอันตรายต่อต้นพืชอะมันทำงานได้ดีพอเราปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้ปุ๊บหายเองพวกเนี้ยธรรมชาติเขาก็ control กันเอง โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะลองเอาไปปรับใช้ดูต้อมก็ไม่ได้บอกว่าวิธีต้อมมันดีที่สุดแต่ต้อมทำแล้วได้ผลก็เลยเอามาแชร์บอกต่อ พี่ๆจะยังไงก็แล้วแต่อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ บอกหมด ไม่เคย ไม่เคยกักอยู่แล้ว เกษตรเอาจริงๆถ้าเข้าใจพืชที่เราปลูกง่าย โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม
ใหม่จะมา